สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peppino ช่องที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซน่อลและพูดคุยเรื่องของฟุตบอลในสไตล์ Peppino วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของผู้รักษาประตูของทีมปืนใหญ่กันบ้างนะครับ อาร์เซน่อลจำเป็นต้องซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาหรือไม่ แล้วถ้าหากจำเป็นจริงๆ ควรจะซื้อใครเข้ามาในราคาสักเท่าไหร่ ในตอนนี้อาร์เซน่อลมีผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่ 3 คนได้แก่แบร์เลโน อเล็กซ์ รูนา รูนาซัน และอาร์เธอร์ โอคอนโว โดยทั้ง 3 คนต่างก่อความผิดพลาดและทำให้ทีมเสียประตู เริ่มจากอเล็กซ์ รูนา รูนาซัน ที่ถูกคาดหวังว่าจะซื้อเข้ามาเป็นมือสองของแบร์เลโน แต่กลับพลาดลูกง่ายๆอยู่เป็นประจำในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้านตัวของโอคอนโวเองก็เพิ่งจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ และเพิ่งจะออกมาตัดจังหวะบอลพลาดในเกมปรีซีซั่นที่พบกับฮิเบอร์เนียนทำให้ยังคงฝากความหวังเอาไว้ไม่ได้ ส่วนเลโนเองที่ดูเหมือนว่าจะดูดีที่สุดหากเทียบกันทั้งหมด 3 คน และมีจุดเด่นอยู่ที่การพุ่งเซฟประตู แต่การที่เขามีจุดอ่อนในเรื่องของการออกมาตัดลูกกลางอากาศ และการออกบอลด้วยเท้า นั่นทำให้ทีมเสียประตูจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของเขามาโดยตลอดในหลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้ทีมปืนใหญ่ตกเป็นข่าวในการคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเข้ามาแย่งมือหนึ่งของแบเลโนไล่ตั้งแต่อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนวัย 25 ปีของ Ajax อัมสเตอร์ดัมซึ่งกำลังจะพ้นโทษแบน 12 เดือน จากข้อหาโดปยา แซม จอห์นสโตน นายทวารเลือดผู้ดีอีกคนวัย 28 ปีของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและคนสุดท้ายอารอน แรมสเดล นายประตูชาวอังกฤษวัย 24 ปีของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งตกเป็นข่าวกับทีมมากที่สุด โดยในรายของโอนาน่ามีข่าวกับอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะตกเป็นข่าวกับทีมอีกครั้งในช่วงต้นๆของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังเตรียมถูก Ajax ปล่อยตัว โดยโอนาน่ามีจุดเด่นที่การเล่นบอลกับเท้า ซึ่งทำได้ค่อนข้างดี มีส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตร และมีราคาค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้ออยู่ที่ประมาณ 5-10 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเป็นราคาที่อาร์เซนอลนั้นจ่ายไหว แต่ด้วยพฤติกรรมที่ผ่านมาของเจ้าตัว และการที่ต้องรอไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน โอนาน่าถึงจะพ้นโทษแบนและกลับมาลงสนามได้ จึงอาจเป็นสิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลสงสัยและลดความสนใจในการคว้าตัวโอนาน่าลง ผู้รักษาประตูคนต่อมาที่อาร์เซน่อลสนใจได้แก่แซม จอห์นสโตน นายทวารชาวอังกฤษวัย 28 ปี ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่การเปิดบอลยาว การเซฟจุดโทษ และการเซฟลูกยิงในระยะใกล้ๆ อีกทั้งยังเป็นผู้เล่นที่อยู่ในโควต้าโฮมโกรน มีส่วนสูงถึง 193 เซนติเมตร และมีค่าตัวอยู่ที่ 15-20 ล้านปอนด์ แต่จุดอ่อนของเขาก็คือการออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศ ซึ่งคล้ายๆกับแบนเลโน โดยแซม จอห์นสโตนจึงอาจเป็น choice หมายเลข 2 ในการเสริมทัพของทีมปืนใหญ่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู คนสุดท้ายที่ตกเป็นข่าวกับทีมและดูเหมือนว่าอาร์เซน่อลจะจริงจังมากที่สุด นั่นก็คืออารอน แรมสเดล ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษวัย 24 ปี โดยแรมสเดลเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ลงสนามในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครบทั้ง 38 นัด มีจุดเด่นอยู่ที่ปฏิกิริยาการเซฟประตูที่รวดเร็ว มีส่วนสูง 188 เซนติเมตร เป็นผู้เล่นโควต้าโฮมโกรน และอายุยังน้อย สามารถซื้อมาใช้ได้ในระยะยาว แต่การที่เจ้าตัวนั้นมีค่าตัวสูงถึง 35 ล้านปอนด์ และทางอาร์เซน่อลเองไม่ยินดีที่จะจ่ายค่าตัวดังกล่าว จึงทำให้ดูเหมือนว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น เว้นเสียแต่ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะยอมลดค่าตัวลงมาให้อยู่ในระดับเดียวกับที่อาร์เซน่อลสามารถจ่ายได้ ซึ่งหากทีมปืนใหญ่สามารถคว้าแรมสเดลมาร่วมทีมได้จริง ด้วยค่าตัวที่สูงกว่าการที่ขายเอมิเลียโน มาร์ติเนสไปให้กับแอสตันวิลล่าที่ 20 ล้านปอนด์ แรมสเดลก็ไม่ควรจะถูกซื้อตัวเข้ามาเพื่อเข้ามาเป็นมือสองของทีม หรือหากสโมสรต้องการคว้าตัวแรมสเดลเพื่อเข้ามาแย่งมือหนึ่งกับแบนเรโนแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่สามารถเบียดแย่งมือหนึ่งจากเลโนได้ คำถามที่จะถูกตั้งขึ้นมาอีกครั้งก็คือทำไมสโมสรถึงตัดสินใจคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาด้วยราคาที่สูงกว่าตอนที่ปล่อยเอมี่ มาร์ติเนสออกไป แต่กลับทำได้เพียงเป็นมือสองของทีม ซึ่งสโมสรจำเป็นต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ หากไม่อยากให้แฟนบอลหมดศรัทธากับทีมและบอร์ดบริหารไปมากกว่านี้ แม้ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่อาร์เซน่อลควรจะเสริมทัพเข้ามา แต่ค่าตัวก็ไม่ควรจะสูงถึงขนาด 35 ล้านปอนด์ เพราะตำแหน่งที่ทีมควรจะเทเงินไปลงทุนมากที่สุด ก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุก ซึ่งปัญหาการสร้างสรรค์เกมรุกนั้น ถือเป็นปัญหาใหญ่สุดของทีมอย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับผู้รักษาประตูคนใหม่ของอาร์เซน่อลที่จำเป็นต้องซื้อเข้ามาหรือไม่ แล้วถ้าหากจำเป็นจริงๆ ควรจะซื้อใครเข้ามาและควรจะมีราคาสักเท่าไหร่ เห็นด้วยกันหรือไม่คิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และหากทุกท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลดีๆ แบบนี้เป็นประจำ วันนี้ช่อง Peppino ช่องที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซน่อล และพูดคุยเรื่องของฟุตบอลในสไตล์ Peppino ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ